นี่ห้าสิบเล่น
ระวัง ตัดบ่
เออเอาขีดให้นะครับ
แสดงว่าความสูงนี่ไม่แน่ใจแต่ว่าอ้างอิงหัวตัวของเก่าแล้วทีนี้เดี๋ยวเราดิเดี๋ยวเราจะต้องมา
ครับ
เดี๋ยวเราจะต้องมาเก็บเนี่ยเอาเคมีโป๊หัวตะปูไอ้พวกเนี้ยเดี๋ยวเราก็มาเก็บงานอีกรอบนึงนึกออกไหม
ครับ ใช่ครับ
อ่าที่มันทับกัน
เคมีโป๊แล้วก็เอาสีแต้มเอา
ใช่แล้วก็มาเก็บงานอีกรอบนึง
อันนี้คือไม้เก่ามายิงก่อน
ใช่อันนี้มันเป็นเป็นไม้เก่า
เดี๋ยวมีไม้เก่าไม้ใหม่มาเสริม
ใช่ไม้เก่าข้างบนที่สวยๆคือไม้เก่าเนี่ยเราใช้เป็นประโยชน์ได้ไหนที่เราเลือกใช้ได้เราก็เลือกใช้ไม่ทิ้ง
ครับ
มันก็จะได้เอาไว้ข้างล่างเวลาฝนตกอะไรเงี้ย มันก็น้ำกระเด็น
ครับเวลาฝนสาดฝนอะไรต้นไม้บังด้วย
อ่าน้ำกระเด็น น้ำกระเด็นแล้วก็อยู่ต้นไม้มันก็ยังโอเค เดี๋ยวเราเก็บสีมันก็จะสวย
แต่ว่าชุดใหม่ที่สั่งมาคืออยู่ข้างบนจะได้สวยเลย
ข้างบนเลยมันจะได้โชว์
เท่ากันเป๊ะชัวร์อันนี้ลอง